สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ยายกะลาตากะลี ยายกะลาตากะลี คือเจ้าที่เจ้าทาง แต่เจ้าที่ในที่นี้ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางแบบศาลเจ้าที่อยู่ในบ้าน ยายกะลาตากะลี เป็นผีผู้คุมเหล่าผีในป่าช้า หรือที่ฝังศพนั่นแหละ โดยที่หมอผีหรือสัปเหร่อเรียกว่า นายป่าช้า ก่อนที่หมอผีจะเข้าไปทำกิจอันใดก็ตามในป่าช้า จะต้องบวงสรวงนายป่าช้าก่อน ว่าจะยินยอมให้ทำกิจนั้นๆได้หรือไม่ เช่น ขุดศพเพื่อเอาน้ำเหลืองศพไปทำน้ำมันพรายเป็นต้น ถ้านายป่าช้าไม่ยอมหรือไม่พอใจในเครื่องเซ่นไหว้ หมอผีคนคนนั้นจะมิอาจที่จะละเมิดได้ เพราะถ้าฝืนไปจะต้องเกิดอันตรายกับตัว บางครั้งเผาศพ เราจะได้ยินคนเฒ่าคนแก่ มักจะโยนเงินใส่ไปในโลงศพแล้วพูดว่า ยายกะลาตากะลี ขอซื้อที่3 วา 2 ศอก เหมือนเป็นการซื้อที่ให้กับผู้ตาย เพราะสมัยก่อนศพคนตาย มักจะฝังเอาไว้ก่อนค่อยเผาทีหลัง แบบตำนานของยายกะลาตากะลี ตากะลีกับยายกะลา ตากับยายอยู่ด้วยกันมานมนานด้วยความสุข วันหนึ่ง ยายอยากกินแกงส้ม ก็บอกให้ตาไปหาปลา ตาเดินเข้าป่า จับช้างมาเป็นเหยื่อตกเบ็ดปลา ได้ปลาพอสมควรแล้ว ก็กลับบ้านเอาปลาให้ยาย ก่อนหน้านั้นมีสำเภาจีนลำหนึ่ง แล่นออกจากเมืองจีน ถูกพายุพัดจนหลงทิศทาง มาเจอปากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็แล่นเข้ามา ยิ่งเข้ามาลึก ต้นไม้สองข้างฝั่งก็ดูใหญ่โต จนในที่สุด สำเภาจีนลำนั้นก็ไปติดอยู่ในป้องผักบุ้ง ลูกเรือก็พากันค้ำยันจะออกจากป้องผักบุ้ง ปลาหมอเห็นผักมันกระดุบกระดุบ ก็เลยฮุบเข้าปาก และเจ้าปลาหมอตัวนี้ก็ติดเบ็ดตามมาด้วย ยายได้ปลามาก็ผ่าท้องปลาทำความสะอาดเตรียมแกง เจอสำเภาจากท้องปลาหมอ ในสำเภาจีนนั้นมีคน500 ยายนึกสงสาร ก็เอาขนมใส่ไส้มาให้กิน คนจีนเหล่านั้นพากันกิน 3 วันก็ไม่ถึงไส้ที่หวานหวาน ยายก็เลยเอามีดแทงให้ไส้มันไหลออกมา ไส้ขนมท่วมคนจีนตายไป300 คน ยายเสียใจร้องไห้ น้ำตากลายเป็นทะเล ตาก็เลยโก้งโค้งผายลม กลายเป็นลมทะเล พาสำเภาจีนกลับบ้านกลับไปยังเมืองจีน และนี่ก็เป็นแบบตำนานความเชื่อของยายกะลาตากะลี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ยายกะลาตากะลี ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ